สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่กิจกรรมสภานักเรียนโรงเรียนบ้านควนเงิน ในโครงการ TSC น้อมนำพระราชกรณียกิจ สู่การต่อยอดพัฒนาสภานักเรียน เพื่อส่งเสริมค่านิยมหลัก รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ค่ะ สภานักเรียนโรงเรียนบ้านควนเงินประกอบด้วยสมาชิกทั้งหมด 18 คน มีหน้าที่ดำเนินกิจกรรมของสภานักเรียนและปฏิบัติงานต่างๆของโรงเรียนร่วมกับผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาในทุกๆด้าน โดยสภานักเรียนของโรงเรียนบ้านควนเงินได้มาจากการเลือกตั้งลงคะแนนเสียงของนักเรียนในโรงเรียนและยึดการบริหารงานสภาในระบอบประชาธิปไตย โดยเคารพในสถาบันหลักของชาติคือ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ที่มีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทางและอนาคตของประเทศชาติมาอย่างยาวนาน ในส่วนของชาติ สภานักเรียนมีความเคารพยึดมั่นโดยแสดงออกอย่างชัดเจนอย่างเช่น การประดับธงชาติในสถานศึกษา การเข้าแถวเคารพธงชาติในทุกๆเช้า
รวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชา
ด้านศาสนา มีกิจกรรมนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระ ประกอบกิจกรรมทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงเข้าร่วมพิธีทางศาสนาที่วัดในชุมชนคือวัดควนเงิน โดยมีกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในบางโอกาส และอีกหนึ่งสถาบันที่สำคัญคือ สถาบันพระมหากษัตริย์ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยและเป็นเสาหลักในการสร้างความมั่นคงของชาติ สภานักเรียนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนนักเรียนโรงเรียนบ้านควนเงินดำเนินกิจกรรมที่แสดงความเคารพในสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างต่อเนื่องเช่น การประกอบพิธีถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
สวัสดีค่ะ วันนี้สภานักเรียนโรงเรียนบ้านควนเงินจะมาร่วมกันปลูกต้นไม้ ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำป่าพุบ้านควนเงินค่ะ
สุดท้ายนี้พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนบ้านควนเงิน TSC น้อมนำพระราชกรณียกิจสู่การต่อยอดพัฒนาสภานักเรียน ขอเชิญชวนสภานักเรียนทั่วประเทศร่วมทำกิจกรรมจิตอาสา เพื่อส่งเสริมความรักและเทิดทูนสถาบันหลักของชาติสืบต่อไป ขอบคุณค่ะ